คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีคำหยาบคาย และมีเสียงดังเป็นอย่างมาก ถ้าผู้ปกครองไม่อนุญาตให้รับชม ให้น้องๆปิดคลิปนี้ได้เลยนะครับ
มันเปลี่ยนรูปมันเปลี่ยนรูป มันเปลี่ยนรูป
We're the Lords, it's always been you and me. We get up every time we fall. It's a war, this fight is our destiny, and it's us against them all. Bring your swords, we'll meet on the
ไอ้ปั๊บน้ำดิ
กูนำกูนำ
หนูเป็นคน
โอ้โหเดินโคตรช้า
เป็นคนให้ข้อมูล หนูเป็นคนให้ข้อมูลเปิดไฟแล้วไปแล้วค่อยขึ้นไปเปิดข้างบน อุ้ย
เดี๋ยวก็ไปดิมึงเดินขึ้นไปดิไอ้พวกเหี้ย
กูหันหลังเดินแล้วนะ
มึงที่หายเลย มึงเดิน
ทางโคตรมืดเลย ขึ้น อ๋อเนี่ยได้ละ
ที่กดตรงเออกระเป๋ากระเป๋า
อ่ะฮะมันให้มันให้ทำอะไรอ่ะ ต้อง
ที่กดตรงกระเป๋าอะเปิดกระเป๋าขึ้นมา
อ่าเปิดกระเป๋าไฟแช็ก อ๋อโอเคกดหนึ่ง
นั่นแหละเออนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
เฮ้ย พี่โอ๊ต <laughs> ใครเปิดประตู ใครเปิดประตู เอ้ยแล้วกูยืนอยู่ตรงกลางเลยล่ะ
มา คืนนี้คือ safe zone คือคือ safe zone ผีไม่มา
โอเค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  อย่ากลัวกันดิ เฮ้ยทุกคนตรงนี้มีอะไรไม่รู้อ่ะตรงเนี้ย ดูดิ
เฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ
ไปดูไปดูไปดูเออแป๊บนึงนะ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะไฟแช็กเหรอ
ใช่ปะ
อ๋อตังตัง
อ๋อตัง
สามารถ
เฮ้ยเปลี่ยนมันเปลี่ยนรูปมันเปลี่ยนรูป
มานั่งชั้นล่างโลกได้
มันเปลี่ยนรูป ปิดประตูปิดประตู ปิดสิ
วิ่งยังไงเว้ยต้องวันจริงๆ
เฮ้ยเฮ้ยประตูแง้มประตูแง้ม เฮ้ย
พี่เขาบอกว่าพี่
ไอ้ประตูแง้มประตูแง้ม
ว่าจะเดินแบบ
สัตว์ใคร ใครเขา ใครเขาดันกูไอ้
Two thousand years later.
สุดยังสุดทางเดินยัง
ปัก สุดแล้วสุดแล้ว
เฮ้ยมีของให้หยิบ
สุดแล้ว
เก้าอี้เหรอกูอยากก็นั่งเก้าอี้อุ๊ย
อ๋อเก้าอี้เก้าอี้เลื่อนได้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโกยโกยโกย
เออเออ
อะไรพี่อะไรพี่
เชี่ยกูเห็นเก้าอี้เลื่อนได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูผิดไปกู ไม่ได้
ด้วยอะไรครับ
กูไม่ออก กูไม่ออก
เฮ้ย
ไม่ออก
มามาเฮ้ยตรงนี้มีอะไรอีกก็ไม่รู้อะตรงนี้เหรียญ
เก็บไปซื้อชุดอย่างเดียวเพราะงั้นไม่มีประโยชน์
อะไรอ่ะ
ชุดอะไร อุ้ย
ลูกมันเปลี่ยนเองว่ะพี่
อุ้ย
อะไรวะ
เปล่าเปล่าเปล่า
ลูกมันเปลี่ยนเองว่ะพี่
อะไร
ลูกมันเปลี่ยนลูกเปลี่ยนเอง
ใครได้เปิดประตูให้กูที
ไปเลยลูกมันเปลี่ยนเองพี่
ไปแล้วหนึ่งกูไปแล้วหนึ่ง มาห้องนี้เปิดให้หน่อย <coughs> โอ๊ย เปล่ากูตกใจ
อะไรวะ
แม่งไม่เปิดประตูให้สุดวะ
เอากูเปิดเองก็ได้มา เออเอามาเปิดไม่ติดวะ
พี่โอ๊ตเปิดดิ พี่ถือไฟแช็กดิ
เออ เอาไม่ได้ถือ
เฮ้ยห้องเด็กว่ะเฮ้ยข้างในมีอะไรไม่รู้อะทุกคน
เฮ้ย
มีมีด
แอบ
โอ้ย
ปัก
ไงนะ
แหกกฎ มึงแหกกฎฟิสิกส์
พี่แอบ
อะไรวะ
อะไรอะ
เห็นหนังสือลอยได้ปะ
ไหน ชิบหายแล้ว
ไหน
<laughs> คุณแหกกฎฟิสิกส์
มันเปิดอยู่แล้วพี่
ไปนั่งดูไปนั่งดูซีรีส์กัน
เออเรื่องอะไรวะ
เฮ้ยไปดูกันหน่อยไปห้องคอมกันห้องคอมกันหน่อยดิ
แล้วมึงไปไหนเนี่ย
ห้องคอม
เดี๋ยว
หนูก็บอกว่าหนูจะมุดมาทางห้องน้ำเลย
เอ้า
อ๋อห้องคอมข้างบน
จับดิ มันอยู่ไหนวะมันวะ
เหี้ยนี่แม่งอยู่นี่ <laughs> แม่งอยู่นี่
เย็น เย็นเนาะ